เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ออกอากาศในวันศุกร์สิ้นเดือนตุลาคม นับเป็นเรื่องราวลี้ลับ ลำดับที่ แปดสิบแปด ที่ทางรายการนั้น ได้ถ่ายทอดประสบการณ์ เรื่องราวลี้ลับชวนขนหัวลุก มาให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนั้น ได้รับฟังก่อนเข้านอน มาตลอดระยะเวลา สี่ถึงห้า เดือน สำหรับเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่ เล่ากันมาจากรุ่นสู่รุ่น ทางทีมงานนั้นได้รับเรื่องนี้ มาจากชาวบ้านคนหนึ่ง ที่อยู่ใกล้วัดบ้านลำ เพราะเรื่องนี้เกิดขึ้นที่วัดบ้านลำจังหวัดสระบุรี โดยที่คนเฒ่าคนแก่ส่วนใหญ่นั้น จะประสบพบเจอกันมาแทบจะทุกคนในสมัยก่อนนั้นหากลูกชายบ้านไหน พึงพอใจกับลูกสาวบ้านใด ก็จะต้องให้พ่อแม่ มาดูเนื้อดูตัว ถ้าพอใจแล้วหรือถูกใจ ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ ก็เป็นอันแต่งงานกันได้ แต่ถ้าหากพ่อแม่ไม่ชอบด้วย จะไม่เหตุผลอะไรก็ตาม นั่นก็เป็น สิ่งต้องเลิกรากันไป ทิดสวย ก็เป็นชายหนุ่มวัยกำลังกลัดมัน เขาเป็นลูกชายคนเดียวของพ่อและแม่ ที่มีนิสัยใจคอเมตตา คอยช่วยเหลือคน แกนั้นเอาใจใส่งานในบ้านเป็นอย่างดี ทั้งช่วยงานพ่อแม่ทำไร่ไถนา นั่นจึงทำให้เขาเป็นที่รักและหวงแหนของพ่อแม่มาก ยิ่งเรื่องสาวๆด้วยแล้ว ต้องผ่านด่านทั้งคู่ให้ได้เสียก่อน ซึ่ง ที่บ้านแกนั้น ก็มีที่นาอยู่หลายสิบไร่ และเรือนไม้สักหลังใหญ่ นี่จึงเป็นเหตุสำคัญ ที่ให้พ่อแม่ของทิดสวยนั้น จะต้องเลือกเฟ้นลูกสะใภ้ที่จะมาเป็นเมียของลูกชายให้ดีที่สุด แต่มันกลับตรงกันข้ามของทิดสวย ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแกทั้งคู่ พอหลังจากที่ทิดสวยนั้นสึกออกมาจากการบวชพระแล้ว ก็มีความคิดไม่เหมือนก่อน นั่นก็คือ จะเลือกรักใคร ขอให้ใจตัวเองนั้นต้องการ และเธอคนนั้นต้องเป็นคนดี ซึ่งแกได้ลบความคิดแบบเก่า ที่จะต้องเลือกเอา หญิงสาวที่สวยและร่ำรวยมีสมบัติเท่าเทียมกัน ซึ่งมันตรงกับนางประคอง สาวต่างหมู่บ้าน ที่เธอนั้นเป็นคนมีจิตใจโอบอ้อมอารี และชอบช่วยเหลือผู้คน แต่ทว่าเธอคนนั้นไม่ได้สะสวยอะไรมากนัก แถมฐานะทางบ้านยังยากจน ไม่มีที่ไร่ที่นาเยอะแยะอะไรกับเขา แต่เธอกับทิดสวยก็รักใคร่ชอบพอกัน แต่นั่น กลับกลายเป็นเรื่องขัดใจของพ่อแม่ฝ่ายชาย แต่ในเมื่อ ทิดสวยตัดสินใจที่จะอยู่กินกับนางประคองแล้ว พ่อแม่ ก็ให้พาเมียไปพัก อยู่ที่กระท่อมปลายนา ไม่ยอมให้เข้ามาอยู่บ้านเรือนไม้สักหลังใหญ่ ด้วยเพราะ ทั้งคู่ไม่พอใจสะใภ้คนนี้เลย ทุกๆวัน ทิดสวย จะกินข้าวกินปลาที่กระท่อมปลายนากับนางประคองแล้ว ก็จะมาช่วยพ่อแม่ทำไร่ไถนา ในขณะที่อยู่ด้วยกันสามคนพ่อแม่ลูก เขามักจะถูกพูดกรอกหูอยู่เสมอว่า เมียที่อยู่ด้วยกันนั้น ทั้งไม่สวยไม่ดีไม่มีอะไรเหมาะสมกัน แกเจอคำพูดอยู่แบบนี้ทุกเมื่อเชื่อวัน จึงทำให้ใจนั้น เริ่มโลเล เริ่มที่จะหมดรักเมียเสียแล้ว มันทำให้นางประคอง เริ่มดูความผิดปกติของทิดสวยผู้เป็นผัวออก นานวันเข้า ทั้งคู่ก็เริ่มมีปากเสียงกัน จนถึงขั้นที่ทิดสวยนั้นได้ขอย้ายกลับไปนอนกับแม่และพ่อบนเรือนไม้สักหลังใหญ่ ปล่อยให้เมียนอนอยู่กระท่อมปลายนาเพียงลำพัง ซึ่งในขณะเดียวกันนั้น นางประคองก็ได้ตั้งท้องได้ราวสามเดือน แต่ก็ไม่ได้บอกให้ทางผัวรู้ คืนนั้นก่อนที่ทิดสวย จะลงจากกระท่อม เธอได้ร้องขอผ้าขาวม้าที่เคียนเอวของเธอ อยากจะได้เก็บไว้ เน่ เธอจะเอาไปทำไมเนี่ย เขาถามผู้เป็นเมีย ก็ฉันอยากได้นะเผื่อกลางค่ำกลางคืนฉันหนาวฉันอยากเอาไว้ห่มสักหน่อยนะขอฉันเถอะ เอาไปเอาไปไปรำคาญ ทิดสวยพูดตัดความรำคาญพางโยนผ้าขาวม้าส่งให้แล้วก็เดินจากเมียไป จนในบ่ายวันถัดมา เขาหยุดพักทำไร่ไถนาในตอนกลางวัน ก็เดินแวะมาหานางประคองที่กระท่อม ก็ต้องตกใจสุดขีด ที่เจอเธอนั้น ใช้ผ้าขาวม้าของเขาผูกคอตาย ร่างอันไร้วิญญาณห้อยอยู่กับคือของกระท่อม และในภายหลังเขาก็มาทราบว่าเธอนั้นตั้งท้อง เลยทำให้ นางประคองนั้นตายทั้งกลม คนสมัยก่อนมักจะไม่เผาศพคนตายทั้งกลมแต่จะใช้การฝังแทน การเวลาเรื่องราวนี้ล่วงเลยมานานหลายปี จนชาวบ้านแถววัดบ้านลำ ต่างก็เริ่มที่จะลืมเลือนเรื่องราวเหล่านี้ไปแล้ว จนกระทั่ง มีนายสมจิต ซึ่งเป็นเขยจากต่างหมู่บ้าน มาอยู่อาศัยที่แห่งนี้ นายคนนี้แกเป็นคนขี้เมา ชอบกินเหล้า พอเมาได้ที่ ก็มักจะทำเรื่องแผลงๆอยู่เสมอ ตกเย็นในวันนั้น นายสมจิตนั่งก๊งเหล้ากับพรรคพวกที่ร้านของชำในหมู่บ้าน กินกันจนมืดค่ำดึกดื่นจึงได้เลิก ขากลับเดินกลับบ้านนั้น แกต้องเดินผ่านป่าช้าที่วัดบ้านลำแต่ด้วยความเมา ก็เลยบอกกับเพื่อนๆว่า จะปลุกผีนางประคองขึ้นมาให้ดู พูดจบ แกก็เตะกะลาไปโดนหลุมฝังศพของนางประคอง แล้วก็พูดจาท้าทาย ทุกคนต่างก็ร้องห้าม แต่นั่นก็ไม่เป็นผล จนนายสมจิตนั้นเดินกลับมาถึงบ้านที่แกอาศัยอยู่กับเมียที่ท้ายวัด กำลังจะก้าวขึ้นบันไดนั้น ก็เหมือนกับมีมือใครมาดึงขาจนทำให้เขาตกบันไดลงมานอนกองอยู่กับพื้น ลุกขึ้นมาได้ ก็ต้องร้องเสียงหลง ตกใจสุดขีด เพราะสิ่งที่เห็นนั้น มันเป็นผีของนางประคองอุ้มท้องมายืนจ้องหน้าที่หน้าบันได ไอ้เจตมึงปากหมากูจะเอาชีวิตมึง สิ้นคำพูด ผีนางประคอง ก็ยื่นมืออันยาวตรงเข้าไป จับที่ท้ายทอย นายสมจิตทันที และนั่น ก็ทำให้นายสมจิตกลายเป็นคนเสียสติวิกลจริตไปในที่สุดแต่ข่าวว่า วิญญาณเฮี้ยนของนางประคองนั้นไม่หยุดเพียงเท่านี้ กลับมีคนถูกหลอกกันไปทั่ว หากใครย่างกายผ่านป่าช้าที่วัดบ้านลำ ในตอนค่ำมืดเป็นอันต้องโดนดี จนมาเกิดเรื่องราวกับพระบวชใหม่ ซึ่งบวชมาจากในจังหวัดสระบุรี แล้วมาจำพรรษาที่วัดบ้านลำ ในคืนวันพระ ขณะที่พระบวชใหม่รูปนี้ กำลังเดินจงกรมปฏิบัติกรรมฐานอยู่หน้ากุฏินั้น ก็ได้ยินเสียงคล้ายผู้หญิงที่ไหน มายืนร้องไห้อยู่บริเวณนั้น ท่านมองตามไปยังต้นเสียงก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม ซึ่งกำลังนั่งยองๆอยู่ใต้ต้นไทร โดยหันหน้าออกมา โยม โยมเป็นอะไร ทำไมถึงมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้ล่ะ ท่านถามขึ้น ฉันถูกผัวทิ้ง มันใจดำ ทิ้งฉันกับลูกได้ลงคอ สิ้นเสียงเธอคนนั้น ร่างของเธอ ก็ค่อยๆเอียงตัวมาพบกับแสงจากตะเกียง ตัวหันมา มันเป็นใบหน้าที่เน่าเฟะในตากลวงโบ มือทั้งสองข้างก็อุ้มร่างทารกซึ่งมีแต่โครงกระดูกไว้แนบอก พระบวชใหม่เห็นอย่างนั้นแล้วก็หันหลังวิ่งกลับไปที่กุฏิในทันที ท่านปิดประตูลงก่อนปากก็สวดมนต์ภาวนา แต่ผนังกุฏิโดยรอบถูกสิ่งของบางอย่างขว้างปาใส่จนดังสนั่นไปทั่ว ผีนางประคองกำลังเล่นงานพระบวชใหม่ยังไม่ลดละ หลังจากผ่านคืนนั้นไปข่าวพระบวชใหม่ที่โดนผีตายทั้งกลมอย่างนางประคองมาหลอกหลอนเล่นงาน ก็ทำให้ชาวบ้านในระแวกวัดบ้านลำอยู่กันไม่เป็นสุข ต่างหวาดกลัวความเฮี้ยนกันไปหมด ร้อนถึงหลวงพ่อถินพระเกจิดังแห่งวัดบ้านลำเมื่อท่านได้ร่วงรู้เรื่องราวทั้งหมด โดยเฉพาะเรื่องพระบวชใหม่ภายใต้การปกครองของท่าน ที่โดนเล่นงานมา ท่านจึงรับปากว่าจะจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย หลังจากที่ท่าน ได้รับปากชาวบ้านแล้ว ข่าวคราวความเฮี้ยนของผีนางประคองผีตายทั้งกลมที่อยู่มาชั่วนาตาปีนั้นก็เงียบหายไปจากชาวบ้านวัดบ้านลำปัจจุบันหลวงพ่อถิ่นท่านมรณภาพไปนานแล้ว แต่เรื่องราวชวนขนหัวลุกก็ยังคงถูกเล่าสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นอย่างไม่เสื่อมคลาย